สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชฎาพร ทองด้วง นักศึกษา บัณฑิตวิชาชีพครู รหัสนักศึกษา 63410133 นะคะ วันนี้จะมานำเสนอแนวทางการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนค่ะ โดยแนวทางนะคะ การพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนนะคะ สู่มาตรฐานสากลในศตวรรษที่ 21 ค่ะ โดยจะมี 5 ขั้นตอนดังนี้นะคะ 1. ขั้นตอนการตั้งคำถามสมมติฐานโดยครูผู้สอนนะคะ ฝึกให้เด็กเกิดการตั้งคำถามขึ้นมานะคะ 2. ขั้นการสืบค้นความรู้และสารสนเทศนะคะ ครูผู้สอนฝึกให้เด็กแสวงหาความรู้จากแหล่งต่างๆค่ะ 3. ขั้นการสร้างความรู้นำความรู้ที่สืบค้นมาอภิปรายร่วมกันครูผู้สอนและผู้เรียนนะคะ 4. การสื่อสารและนำเสนออย่างมีประสิทธิภาพ อาจจะให้ผู้เรียนมานำเสนอหน้าห้องหรือทำในเป็นสื่อการสอนที่ออกมานะคะ เป็นสื่อการเรียนรู้ให้มานำเสนอนะคะ 5. ขั้นการบริหารสังคมและจิตสาธารณะนะคะ คือการนำความรู้ที่ได้มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ต่อไปก็เป็นรูปแบบการจัดการเรียนการสอนนะคะ 1. วางแผนการจัดเรียนการสอนนะคะ มีการวางแผนก่อนจะเริ่มการศึกษาใหม่ จัดสรรตัวชี้วัดเรื่องเนื้อหาที่ใช้สอนในแต่ละสัปดาห์นะคะ ทั้งครูผู้สอนผู้บริหารนะคะ ช่วยกันปรึกษาหารือร่วมกันค่ะ 2. การนำแผนไปใช้นะคะ การนำแผนที่วางไว้มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ 3. การตรวจสอบและประมวลผลนะคะ ใช้การสังเกตพฤติกรรมของผู้เรียนหรือใบงานชิ้นงานค่ะ 4. การนำผลการประเมินมาพัฒนาปรับเปลี่ยนกระบวนการการจัดการเรียนรู้หรือต่อยอดให้ผู้เรียนมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ 5. นะคะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ PLC ค่ะต่อไปนะคะก็เป็นเทคนิคการเรียนรู้นะคะ โดยโรงเรียนบ้านหนองหมูแก้วนะคะ ใช้เทคนิคการเรียนรู้แบบร่วมมือค่ะ 1 ก็จะเป็นการเสนอเนื้อหาครูผู้สอนนะคะ เสนอเนื้อหาใหม่หรือหาความคิดรวบยอดใหม่ ทบทวนบทเรียนให้แก่ผู้เรียนนะคะ 2 การทำงานเป็นกลุ่มคือจัดนักเรียนนะคะ ให้เป็นกลุ่มกลุ่มละ 3-4 คนหรือมากกว่าก็ได้ค่ะ สมาชิกของกลุ่มนะคะ ของกลุ่มนักเรียนนะควรจะมีสมาชิกที่คละกันนะคะ อาจจะมีคนเก่ง หรือคนที่แบบด้อยลงมานะคะอยู่ในกลุ่มเดียวกันค่ะ 3 นะคะก็ต้องมีการทดสอบย่อยนักเรียนนะคะ โดยการนักเรียนทุกคนนะคะ ก็จะทำแบบทดสอบย่อยกันด้วยกันนะคะ เป็นกลุ่มนะคะ ช่วยเหลือกัน 4นะคะก็จะมีการ ดูคะแนนของผู้เรียนพัฒนาโดยพัฒนาคะแนนของเรียนให้ได้ตลอดค่ะ5นะคะรับรองผลงานของนักเรียนนะคะโดยอาจจะมีครูผู้สอนอาจจะชมเชย ให้เกียรติบัตรหรือปิดประกาศหน้าห้องนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกระบวนการขั้นตอนที่ใช้ในการพัฒนาผู้เรียนค่ะ โดยจะมี3ข้อหลักๆนะคะ 1 ครูผู้สอนอาจจะปรับแก้ไขพัฒนานะคะแผนการเรียนการสอน 2นะคะตรวจสอบว่าผลลัพธ์ที่นักเรียนเนี่ยเป็นยังไงนะคะแล้วก็มาดำเนินการปรับแผนใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ